สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ น้องนุ่นกับทองเบสถึงดอนเมืองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้อันป้าธิดาพรสิมาอัน ยังเกาะถ่าย MV เพลงขายปุ๋ยครับของ
งาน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 โฆษณา
ปุ๋ยตามั่งมี งานโฆษณาครับผม
งานพรีเซนเตอร์
แมนเมื่อนี้เขาจะอยู่กรุงเทพประมาณ
4 วัน
4 วันครับ แต่ว่าตอนนี้เขาฮอดสนามบินดอนเมืองครับผมตอนนี้รอคุณพ่อรอพ่อปูมารับเหรอ
รอคุณพ่อมารับ ใช
โอ้ขึ้นมาดีแท้หน่อย
่ <laughs> ดีละน้อย
ใช่ขึ้นเครื่องมาปั๊บมีพ่อปูมารับเลย โอ้ยดีครับ เดี๋ยวถาพ่อมาก่อนครับพี่น้องนี่นะครับผมเดี๋ยวเขาจะรอพ่อมารับนะครับ ปกติเขาถาพ่อนี่เบอร์12รถของพ่อหรือเปล่านี่ ฟอร์จูเนอร์นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่
ที่แปดเอา
เฮ้ยใช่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 7 กส พ่อมาแล้ว นี่ครับพี่น้องพ่อมาแล้ว ธิดาพร พ่อมาแล้วครับพี่น้อง ขึ้นรถแล้วโอ้ยปวดปานปวดปาน นะครับเดี๋ยวเอาของขึ้นรถก่อนครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องสวัสดีครับคุณพ่อ
ด้วยพี่เบสนั่งด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผมลูกสวัสดีครับพี่เขายัง
อันนี้น้องโปรดปราณนะครับผมเอาของไปแล้วครับพี่น้องเรียบร้อย
คิดถึงจังเลย
ตอนนี้นะ
คิดถึงจัง
เฮ้ยเพื่อนว่า
คิดถึงจัง
คิดถึงไหม
คิดถึงจัง
คิดถึงไหม คิดถึงพี่เบสกับพี่นุ่นไหม
เออ
<laughs> พอหันก็โบกมือพี่เบสพี่เบส นี่ครับพี่น้องตอนนี้
กินข้าวแล้วเหรอ
เขาจะไปใส่นี่ก็
เต้นรถ
เขาจะไปเต้นรถพ่อก่อนครับ ไปกันเลยพี่น้อง
บ้านลำลูกกา
ไปบ้านลำลูกกาก่อนครับผู้ใดพี่น้องสิมาเล่นน้ำกะ
อยู่ไกลๆก็เล่นน้ำกันเด้อ
ใช่ลำลูกกาคลองอะไรก่อน คลองหา พี่น้องพี่น้อง
ดีจุง
ป้อนหยอกลูกสุดทาง
ถูกว่าที่เบสเลย
โอ้เหมือนบีบเป็ดเลยแหละ
ครับพี่น้องแค่สิฮอดบ้านครับผม เป็นกอบเป็นกำและสิ่งที่ขาดไม่ได้ของธิดาพร มันม่วง โอ้มากรุงเทพคุ้มแล้วตอนนี้
นี่ออย
คืออุปกรณ์ การกินการแปรงฟัน
เยอะแยะเยอะแยะไปหมด
เยอะแยะไปหมดเลย ได้แล้วครับ อยากยังอีกเนาะหมูปิ้งซะเนาะ
แท้จริง
ไปครับ
ไม่อร่อยค่ะ
ครับพี่น้องเสียสิฮอดรถหมูปิ้งอีกวันนี้
มาละ10 บาท
นี่ได้ครบแล้วเข้าบ้านได้ครับ ไปเลย ขึ้นรถขึ้นรถย้าย พี่น้องฮอดเต็นรถแล้วเว้าสุดทางเนาะหน่อยๆ ปวดบ้าน ถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
บ้านเรา
ถึงบ้านเราแล้ว ฮอดแล้วครับพี่น้องนี่เต็นรถ
จุ่มไม่ดูไหนจุ่มไม่ดูไหน
รถแม่ตุ่มเราอยู่ไหน
ไม่จุ่มไม่ดูนี่
แฟน ถึงแล้ว
เฮ้
ลงรถครับนี่ครับลงรถแล้วพี่น้อง ทวนปฐมสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ สวัสดีป้าตุ๋มนะครับผม บอกสุดทางนี่ไงเพิ่นว่า โอ้ยบอกสุดทาง รับพี่เบกกับพี่นุ่นมา พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พอเฮ็ดแนวกินไว้ ตั้งแต่ เช้าๆแล้ว หนึ่งไก่ เขามีหยังก่อนเนี่ย
แกงส้ม
แกงส้ม โอ้ อันนี้สิอุ่นหยังนี่ พี่น้อง ธิดาพรสายรักทำอะไรเนี่ย พี่น้อง ทำอะไร ทำอะไร <laughs> นะครับพี่น้องตั้งแต่พี่น้องมาตอนนั้นรถเต็มเต็นท์ตอนนี้ขายออกใกล้เบิดแล้วครับ <laughs> นี่ผู้ใดที่ขายรถหรือต้องการซื้อรถก็ติดต่อมาได้เด้อครับพี่น้อง เต็นท์รถบ้านน้องโปรดปรานออกมา เฮ้ยจะไปหาพี่นุ่นทำไมพี่เบียดก็หึง ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ออกไปเลยพี่เบียดหึง ออกไปเลย ไปเลยบายบายหึง
ป่ะป่ะ
หึงแล้วหึงแล้ว
ลูกว่ามันลูก
ว่าเป็นลูกพี่น้องพี่เบียดกับพี่นุ่น จากเกือบมาล่ำไปพร้อมผมพี่น้อง อะไร เจ้านายห้าสิกินข้าวกันครับ ตากเกือบมาล่ำมืออื่นพอจะไปนะ ไปหากินข้าวครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมากรุงเทพตั้งที่ ทุกคนต้องได้กินฝีมือธิดาพรนะครับผมนี่ หลวงตาบอกไปว่าใส่บักพริกจักหน่วยว่าซั่นซ้ำอายุว่าซั่น <laughs> เพชรพินทองครับพี่น้องธิดาพรกำลังสิตำบักหุ่งสู่กินครับผม
แล้ว
โอ้ยกินฮอดโคก นี่พี่น้องแล้วแล้วตำบักหุ่งแล้วแล้ว
ก็แบบเข้ม
แต่แบบเยี่ยมมาซั่น แซ่บเพื่อก่อนละ
แบบนัวเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่มีไผตำสู่เจ้าได้แล้ว
อืม
ย่องกินบ่เฮา
หน่อยกิน
บ่ล่ะเนาะข้อยก็ย่องเจ้ามาแต่ใด โอ้ยกินฮอดโคก
เนี่ยฮอตโคก
แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วพุ่นเอาบักส้มโอมากินกับตำบักหุ่ง ดีป่ะนั่น ซิมมันอันนี้ ธิดาพรบัดนี้ มา ธิดาพรมาปลาแดกเข้มว่าซั่น
อืม
เอ้ย
จัดจ้านจัดจ้าน
จัดจานจัดจานว่าซั่นธิดาพรเพราะว่าจัดจานจัดจานว่าซั่น ครับมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง พี่น้อง <laughs> นี่ได้ลูกโดยปริยายเลยล่ะเห็นบ่เลย นั่งเฮ็ดโจโคอยู่ กินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องบัดนี้จิ้มตำบักหุ่งมาละธิดาพรเจ้า พอว่าจัดจานแล้วนั่นจัดจานเลย
จากแนวใด
เอาไปนี่เท่านี้ อร่อยใช่ไหม
ทำไม
ระวังมันจะแทงปาก
แจมแจมมีตัน
ครับพี่น้องมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวครับผมขอบคุณเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าว
แจม แจม
หืม
ก่อนครับพี่น้องแมงมันกระไรพอรู้
แจม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับพี่น้อง
อ๋อ
กินเค็ม
มันแหลมทิ่มปากเหรอ
บายบาย บายบายก่อน
บ๊ายบายก่อน
บายบาย นาน
มันแหลม
บายบายครับบายบาย